รับทราบ
กลับสู่เรื่องที่เราตั้งไว้ก็แล้วกัน
ใช่ค่ะ ประเด็นที่เราจะนำเสนอ
นะโอเค
อืม
เรื่อง DSI ส่วนที่กำลังกับ หนึ่งเก้าหนึ่ง
เออ อีลุงตุงนางแล้วตอนเนี้ย
มี มีทหารสรพผสมรวมกับเขาด้วย
ใช่ค่ะ
บุกไปตรวจค้นที่บ้านพักอดีตกงสุลใหญ่นาอูรู
ค่ะ อืม
ค้นอีท่าไหนก็ไม่ทราบถูกร้องเรียน
ค่ะ ไอคนที่ไปค้นน่ะ
ยักยอกเงินของกลาง
ค่ะ
ยักยอกเงินของกลาง
อืม
ยักยอกเงินของกลางห้าล้านห้า
ใช่ค่ะ
และเรียกรับพูดกันแบบหยาบๆก็คือไปตบเขาอีกไปตบเขาอีกห้าล้านห้ารวมเป็นสิบเอ็ดล้าน
ตบทรัพย์เพิ่ม อืม
แลกกับการปล่อยตัวจีนสีเทาสิบเอ็ดคนที่จับกุมได้ในบ้านหลังนั้น
ก็ปล่อยไปจริงๆ แล้วก็กลับกันไปหมดละ หนีออกจากบ้านเราไปหมดละ อืม
เรื่องจึงจบลงด้วยความเศร้าและและและความเสียหายอย่างรุนแรงขององค์กรทั้งหนึ่งเก้าหนึ่งและก็ DSI เพราะมีการขอออกหมายจับ
ใช่ค่ะ
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า เก้า นายด้วยกัน
ค่ะ
DSI อีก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 ห้าคนด้วยกันโอเคประมาณนี้ประมาณนี้มันก็เกิดการโยนกันไปมา
ห้าใช่ ตกลงใครเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ อีรุงตุงนางค่ะ
ตอนนี้มันก็เกิดการโยนกันไปมา
DSI ก็บอก หนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้า บอกก็ DSI แล้วตกลงใครกันแน่ หื
นั่นน่ะสิครับ
ใครกันแน่คะคุณดนัยเอาให้ชัดๆซิรายการเราเนี่ยเขาบอกเอาให้ชัดๆซิตกลงใครกันแน่
นั่นน่ะสิครับ อ่ะถ้าฉะนั้นเราจะเปิดไทม์ไลน์ตบทรัพย์จีนเทา
ค่ะ อ่าดูกันชัดๆ
จากกรณี เข้าไปยักยอกเงินของกลางจากกรณีเข้าไปตบทรัพย์รีดรับเงิน
ค่ะ
ในบ้านพักของอดีตกงสุลใหญ่
นาอูรูใช่ค่ะ
ประเทศนาอูรูนะครับเราจะเปิดไทม์ไลน์ดังต่อไปนี้ครับ
อืม อ่ะ ลองค่อยๆดูจากไทม์ไลน์ดังต่อไปนี้นะคะ
ค่อยๆเคี้ยวข้อมูลค่อยๆเคี้ยวข้อมูลเริ่มจากเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ
วันนั้นนะคะ ปฏิบัติราชการแทนกงสุลใหญ่นาอูรูขอให้อธิบดี DSI ตรวจสอบบ้านที่อดีตกงสุลใหญ่นาอูรูเช่า โดยอ้างว่าเพื่อใช้พักอาศัย ซึ่งอยู่ที่ถนนนาราธิวาสทุ่งมหาเมฆกทมเพราะสงสัยว่ามีการแอบอ้างว่าเป็นบ้านพักของสถานกงสุลนาอูรู และมีการร้องเรียนว่าถูกใช้ที่เป็นที่ซ่องสุมของกลุ่มทุนจีนสีเทา
ด้วยความเคารพนะครับ ไอ้บ้านหลังนั้นครั้งหนึ่งมันเคยเป็นส่วนหนึ่งของสถานทูตนาอูรูจริงๆ
ค่ะ
แต่ในเวลาต่อมาสถานทูตไม่ไม่ใช่ไม่ใช่สถานกงสุล
สถานกงสุล
แต่ในเวลาต่อมาสถานกงสุลนาอูรูเขาเลิกใช้แล้ว
ใช่ค่ะ
เขาเลิกเช่าบ้านหลังนั้นแล้ว
อืม บ้านพัก อืม
แต่อดีตกงสุลใหญ่นาอูรูไปเช่าต่อ อ้างว่าจะใช้เป็นบ้านพักส่วนตัวกับครอบครัว
ค่ะ อืม
แต่ไปไปมามา
ไม่ใช่
มีการแอบอ้างว่านี่ยังเป็นบ้านพักนี่ยังเป็นส่วนหนึ่งของสถานกงสุล
ค่ะ
และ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 ในเวลาต่อมามีเสียงร้องเรียนดังเหลือเกิน
ใช่
มันกลายเป็นที่ซ่องสุมของพวกไอ้ไอ้จีนเทาๆอะ
ใช่ มีรถเข้าออกจำนวนมากนะคะ ตลอดเวลาเลยคนที่อยู่แถวนั้นเขาบอกมันไม่ได้สงบสุขเลยไง อืม
จากเก้าธันวาขยับมาวันที่สิบสี่ธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ใช่ อธิบดี DSI นะคะ ได้มอบหมายให้กปภ.นะคะดำเนินการนะคะ กปภ.และกองปฏิบัติการคดีพิเศษภาคค่ะ อืม
อธิบายกันนิดหนึ่ง
กปภ.
ผมจงใจผมจงใจเน้นผมลอก
อืม อืม
ผมลอกถ้อยคำที่ปรากฏอยู่ในคำสั่ง ของอธิบดีมาทั้งดุ้นนะ
ค่ะ
ผมจึงใส่เครื่องหมายคำพูด
ค่ะ
ไอ้ที่อยู่ในเครื่องหมายคำพูดผมลอกจากเอกสาร สิบสี่ธันวา อธิบดี DSI แทงสั้นๆว่ามอบกปภ.ดำเนินการ
อืม
คำถามก็คือ
กปภคืออะไร
กปภ.คือใคร
อืม
กปภ.ก็คือหน่วยงานที่มีชื่อว่า กองปฏิบัติการคดีพิเศษภาค
ค่ะ
รับทราบกันตามนี้นะครับ
อยู่ DSI ใช่ไหมคะอืม
ค่อยๆเคี้ยวข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับโอเคจากวันที่สิบสี่ขยับไปวันที่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ค่ะ ค่ะรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกปภ
ก็
มอบคุณ
ก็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 แทงสั้นๆ
แทงสั้นๆแล้วข้อความที่อยู่ในเครื่องหมายคำพูดก็บอกเพียงว่ามอบคุณอนันต์ดำเนินการ
คำถามก็คือคุณอนันต์คือใคร
เขาก็ขยายความนี่เลยคุณอนันต์คือหนึ่งในชุดปฏิบัติการด้านการข่าวของกรมสอบสวนคดีพิเศษซึ่งเป็นชกที่อธิบดี DSI เพิ่งตั้งขึ้นเมื่อ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ว่ากันที่จริงมันก็มีหน่วยงานหลักๆในโครงสร้างของ DSI ทำหน้าที่ในเรื่องการข่าวอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่อยู่ๆ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน หกห้า อธิบดี DSI คนปัจจุบันนี่แหละ
ค่ะ
ไม่ทราบว่าคิดอะไรอย่างไรเซ็นคำสั่งตั้งชกซ้อนขึ้นมาอีกหนึ่งชก
อืม
ระเบียบราชการไม่ได้รองรับนะใช้อำนาจทางการปกครองใช้อำนาจทางการบริหารตั้งชกขึ้นมานั่นแหละ
อืม
ตั้งชื่อว่าชุดปฏิบัติการด้านการข่าวกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ค่ะ
ระบุบุคลากรที่เข้าไปทำงานในชุดนี้ มีอยู่แปดคนด้วยกัน
แปดคน
นะครับ
อืม
สิบหกธันวาคม
ค่ะ
สังเกตนะสังเกตนะ สังเกตนะ เรื่อง กงสุลนาโอรูเขาขอความร่วมมือมา
ที่ ดีเอสไอ
เส้นสาย เส้นทางของเอกสารมันจบลงตรงที่วันที่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ค่ะ
รักษาราชการแทนผอ.กปภ.เมื่อรับคำสั่งจากอธิบดี DSI
ค่ะแทง
ก็แทงต่อมอบคุณอนันต์ดำเนินการอนันต์ก็หนึ่งในชุดปฏิบัติการการข่าว
ค่ะ
ชกที่เพิ่งตั้ง
เมื่อพฤศจิกาอืม
เส้นทางเอกสารที่เกี่ยวพันกับเรื่องที่กงสุลนาโอรูเขาขอความร่วมมือเข้ามามันจบแค่นี้นะ
ค่ะ
มันจบแค่นี้นะ
เออมันจบตรงนี้สิบห้าธันวาหกห้า
มันจบแค่นี้นะแต่คราวนี้ขยับไปวันที่สิบหกธันวาคม
ค่ะ
เหตุการณ์ตั้งแต่สิบหกธันวาคมเป็นต้นไปมันจะเชื่อมกับเรื่องก่อนหน้าหรือไม่มันจะเชื่อมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันก่อนหน้าหรือไม่คิดกันเอาเอง
หรือไม่ อ่ะดูต่อ
สิบหกธันวาชุดปฏิบัติการ ด้านการข่าวไอ้ชกที่เพิ่งตั้งได้แหละ
ค่ะ
ได้ทำเรื่อง
ทำเรื่องขออนุมัติอธิบดี DSI นะคะข้อความที่ระบุในการขออนุมัติบอกว่าเดินทางไปราชการในพื้นที่จังหวัดกรุงเทพมหานครปริมณฑลและจังหวัดอื่นที่เกี่ยวข้องระหว่างวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วงเล็บปิดเครื่องหมายคำพูดปิดไปและต่อด้วยเพื่อติดตามตรวจสอบรวบรวมข้อมูลการข่าวกรณีการเข้ามาของกลุ่มทุนจีนสีเทาโดยสามารถเบิกรถยนต์ของราชการไปใช้ได้พกพาปืนส่วนตัวหรือของทางราชการพร้อมกระสุนได้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาจะเกี่ยวโยงหรือเชื่อมกับเรื่องที่กงสุลนาอูรูขอความร่วมมือมาหรือไม่ ไปคิดกันเอาเองไปย่อยข้อมูลกันเอาเองก็แล้วกัน
ค่ะ
สิบหก ธันวา ชกของอธิบดี DSI ที่เพิ่งตั้งนี่แหละ ก็ได้ทำเรื่องขออนุมัติเดินทางไปราชการ ในจังหวัดต่างๆรวมเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน
ค่ะ
ที่จริงพิมพ์ผิดนะ
อืม
ที่จริงพิมพ์ผิดนะ
ต้องถึง ยี่สิบ มกราคมใช่ไหมคะ
มันต้องถึงยี่สิบนี่ไง
อืม อืม
มันต้องถึงวันที่ยี่สิบมกราคมบนจอนี่ตกตัวศูนย์ไปตัวหนึ่งนะ
ค่ะ ยี่สิบ ธันวาถึง ยี่สิบ มกรา
ระหว่างยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอเดินทางไปราชการในพื้นที่ดังต่อไปนี้เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนเต็มๆเพื่อติดตามเรื่องของทุนจีนสีเทา
ค่ะ ใช่
พกปืนได้เอารถราชการไปใช้ได้
เบิกรถได้นะของหลวงอ่ะ
และอื่นๆอีกมากมายได้
ใช่ค่ะ
แต่
อืม
มีสองข้อสังเกต
ข้อสังเกต
ข้อสังเกตประการที่หนึ่งไอ้หนังสือขออนุมัติของชกฉบับเนี้ย ลงเลขหนังสือแปลกๆลงเลขหนังสือแค่
ทำไมคะ ไม่สมบูรณ์ ลงเลขหนังสือแค่ยทศูนย์แปดสี่เจ็ด สแลชทับแล้วไม่มีต่อด้วยว่าเป็นคำสั่งเมื่อไหร่อย่างไร
ทับแล้วก็สแลชโดยหลัก
ใช่ปกติสแลชข้างหลังจะบอกพศหรือคำสั่งออกอืม
อะไรประมาณนั้นคือเลขหนังสือเมื่อมีตัวเลขและจะมีสแลชและมีตัวเลขต่อท้ายปรากฏว่ามีตัวเลขแค่สี่ตัวหน้าสแลชแล้วก็ตัวเลขหลังสแลชเขาแบล็งเอาไว้ดื้อๆซึ่งว่าการตามจริงนะว่ากันโดย
ใช่ ใช่ค่ะ ข้างหลังก็ว่าง เออ ยังไม่ใส่หรือรอเติมเมื่อไหร่
ระบบระเบียบเอกสารทางราชการ มันมีปัญหามันไม่สมบูรณ์นะ
ใช่ อันนี้ไม่สมบูรณ์ ถ้าลงที่วันไหนก็ต้องระบุ
ตั้งข้อสังเกตนะ
อ่านี่เป็นข้อสังเกตหนึ่ง
ตั้งข้อสังเกตนะถ้าบันทึกภายในแทงกันเอง
ค่ะ
มันก็ว่ากันไปอย่างแต่นี่
เป็นหนังสืออนุมัติ
เต็มรูปแบบของการขออนุมัติทำไมเลขหนังสือไม่ครบถ้วน
ต้องครบนะโดยปกติ
ข้อสังเกตประการที่สอง
ข้อสังเกตประการที่สอง ตริน พิชิตกุญชร หัวหน้าชุดปฏิบัติการด้านการข่าวแจ้งว่า โดยไม่เบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการครั้งนี้ แปลว่าอะไรอ่ะ
คุณขออนุมัติไปราชการหนึ่งเดือน
แต่ไม่เบิกค่าใช้จ่าย
เพื่อไปสืบข่าวทุนจีนสีเทา
ใช่ค่ะ
คุณขอเบิกรถ ขอเบิกปืนหลวง
ค่ะ
แต่คุณหมายเหตุไว้ว่าโดยไม่เบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการคุณเอาเงินที่ไหน
มันต้องมี พัก
ไปเติมน้ำมันรถ
เออ เติมน้ำมัน
คุณเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าที่พัก
ค่ะ แปลกๆนะ
คุณเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่ากินค่าอะไรต่อมีอะไรระหว่าง
ปฏิบัติราชการ
เดินทางราชการหนึ่งเดือนแปลว่าอะไรมันก็แปลกๆนะ
อืม แปลกสองค่ะ อืม
DSI ยุคนี้มีอะไรแปลกๆเยอะมาก
ค่ะ
นั่นก็คือวันที่สิบหกใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ ทีนี้ทีนี้อยากให้ตั้งข้อสังเกตนะเมื่อสักครู่เราบอกว่าหัวหน้าชุดปฏิบัติการด้านการข่าว ชื่อตรินพิชิตกุญชรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ชื่อนี้คือหนึ่งในห้า DSI ที่ถูกบิ๊กโจ๊กออกหมายจับ
ถูกต้องเลยชื่อนี้มี
ไปยักยอกไปตบทรัพย์โอเค
อืม
จาก สิบหก ขยับมา ยี่สิบเอ็ด ธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ค่ะ
อธิบดี DSI แทงสั้นๆว่า
อนุมัติ ไอ้ที่แทงเรื่องขึ้นมาเนี่ยที่ขอมาเนี่ยอนุมัติ
จบ ที่จริงก็มีการแทงเรื่องเป็นทอดๆอย่างยาว
อืม
ไปจอดป้ายที่อนุที่ที่ที่อธิบดี
อธิบดีอนุมัติ
สั้นๆว่าอนุมัติ
อนุมัติ
นั่นคือวันที่ยี่สิบเอ็ดนะ
ยี่สิบเอ็ดธันวาหกห้าค่ะ
ขยับมาวันที่ยี่สิบสองธันวาหกห้า
อืม
ตรินหัวหน้าชุดปฏิบัติการด้านการข่าว กับพวก ร่วมกับตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่ง นำหมายค้น เข้าไปตรวจค้นบ้านที่อดีตกงสุลใหญ่นาอูรูเช่าไว้
ค่ะ
น่าตั้งข้อสังเกตนะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้มันเกิดการโยนกัน
อืม
ใครขอออกหมายค้นต่อศาล
นี่ไง มันดูได้มันตรวจสอบได้
ใครเป็นหน่วยนำใครเป็นหน่วยตามใครเป็นเจ้าภาพใครเป็นแค่ผู้สนับสนุน
มันดูจากตรงนี้ได้
ไม่ทราบคิดกันเองก็แล้วกัน
อืม
ประเด็น
ประเด็นก็คือ
ประเด็นประเด็น
หลังการตรวจ
หลังจากเข้าไปลุยยี่สิบสองธันวาประเด็นที่ตามมา
อืม มีการร้องเรียนว่า DSI และ หนึ่งเก้าหนึ่ง ยักยอกเงินของการ ห้าจุดห้า ล้านและเรียกรับอีก ห้าจุดห้า ล้านเพื่อแลกกับการปล่อยตัวคนจีน สิบเอ็ด คนที่จับกุมได้ในบ้าน อืม
ผบ.ตร.มอบหมาย
มอบหมายให้บิ๊กโจ๊กไปตรวจสอบเรื่องนี้และในตอนเวลาต่อมาบิ๊กโจ๊กพบว่ามีการยักยอกและเรียกรับจริงแล้วก็มีการขออนุมัติศาลออกหมายจับ DSI ห้า คน หนึ่งเก้าหนึ่ง อีก เก้า นายและสรพหนึ่งนายและรวมทั้งล่ามคนจีนอีกหนึ่งคนที่รวมเป็น สิบเอ็ด คนนั่นเอง
โอเคน่าตั้งข้อสังเกตนะบิ๊กโจ๊กบอกว่าสรพหนึ่งนายกับล่ามคนจีนอีกหนึ่งคนนั้น
ค่ะ
เป็นส่วนหนึ่งของทีมงานฝั่งเอ่อ DSI
DSI
หนึ่งเก้าหนึ่งเขาไม่รู้เรื่องด้วยสองคนนี้มากับคณะของ
DSI
DSI
ค่ะ
เป็นมือทำงานเป็นส่วนหนึ่งของทีมทำงานของ DSI
ค่ะ
ตรินนั่นแหละเป็นคนพามา
อืม
น่าตั้งข้อสังเกตนะ
ค่ะ
ทีนี้ทีนี้เมื่อเรื่องลงเอยด้วยการออกหมายจับ
อืม นั่นสิ
โทษมันร้ายแรง
ใช่ค่ะเพราะมีการออกหมายจับ
มันก็เกิดการโยนกันสนั่นหวั่นไหว
ใครเป็นจุดเริ่มต้น
ใครเป็นเจ้าภาพเรื่องเข้าตรวจค้นวะ
อ่าเจ้าภาพหลักคือใคร
นั่นสิ
DSI หรือ หนึ่งเก้าหนึ่ง
เกิดการโยนกันไปมาระหว่าง DSI กับหนึ่งเก้าหนึ่งอธิบดี DSI บอกเฮ้ยไอ้เรื่องนี้เจ้าภาพก็คือ
หนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่ง DSI ลูกน้องผมแค่ไปร่วมเฉยๆ
ค่ะ
แค่ไปร่วมในฐานะผู้สนับสนุนปฏิบัติการเฉยๆวงเล็บถ้าผิดเด็กกูผิดน้อยกว่าหรือเปล่า
ค่ะ อืม เอออันนี้ไม่รู้ค่ะ